สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคูโบต้าบ้านดุงค่ะ มื้อนี้จ้ามาพบกันกับแคทจ้าจะมาแนะนำ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี จ้าเป็นรถคันนี้เลยเนาะจ้า เป็นรถคันนี้ค่ะ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี ค่ะ ลูกค้าเนาะจ้าที่อ่าซื้อรถที่คูโบต้าบ้านดุงจ้ารถมือสองจ้าจะได้ใบดันนาเนาะจ้าแล้วก็จะได้พานหนึ่งโตจ้าสามารถเลือกได้จ้าว่าจะเป็นพานบุกหรือว่าเป็นพานพ่วนจ้า รถคันนี้จ้ะเป็นรถปีหกห้าจ้ะแล่นอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมงจ้ะราคาเงินสดจะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะได้อุปกรณ์สองชิ้นเนาะจ้ะ สำหรับลูกค้าที่เบิ่งเป็นเงินดาวจ้ะดาวอยู่ที่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะจ้ะ สองหมื่น บาทเท่านั้นค่ะอ่าผ่อนนะจ๊ะจะมีสามรูปแบบจ้ะที่ลูกค้าสามารถผ่อนได้จ้ะจะเป็นรายปีจ้ะ รายปีจะตกอยู่ที่ สองพัน ทุกงวดนะจ๊ะต่อปีจะตกอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทจ้ะผ่อนอยู่หกปีจ้ะ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะทุกงวดค่ะของทุกปีเนาะจ้ะแล้วก็มีงวดย่อยเนาะจ้ะสามารถรวมจ่ายต่อปีได้จ้ะ สำหรับอ่าถ้าเป็นอ่ารายอ่ารายปีสองครั้งจ้ะจะตกอ่าเดือนที่หนึ่งฮอดเดือนที่ห้าจ้ะลูกค้าจะได้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันน่ะเนาะจ้ะ หนึ่งพันห้างวดจ้ะแล้วก็งวดที่หกจ้ะจะตกอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน กว่าบาทจ้ะ ตกต่อปีก็จะประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทจ้ะคือกันเนาะจ้ะแล้วก็สำหรับลูกค้ารายเดือนจ้ะที่สิเบิ่งเป็นรายเดือนจ้ะจะตกอยู่ที่ เจ็ดพัน เจ็ดพันหกร้อย กว่าบาทนะจ้ะ เจ็ดพันหกร้อย กว่าบาทจ้ะเอกสารที่ต้องใช้จ้ะจะมีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะจ้ะคนซื้อคนค้ำประกันนะจ้ะ บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านคนซื้อคนค้ำประกันจ้ะคนละสำเนาทะเบียนบ้านนะคะอายุกะยี่สิบห้าขึ้นไปจ้ะฮอดเจ็ดสิบปีเลยจ้ะอยู่คนละสำเนาทะเบียนบ้านจ้ะ รถยังใหม่ๆอยู่เนาะจ้ะรถยังไม่ได้ปรับสภาพจ้ะจะมีการตรวจเช็คให้ใหม่จ้ะ คูโบต้าบ้านดุงของเฮาจ้ะอยู่จังหวัดอุดรธานีนะจ้ะถ้าลูกค้าท่านใดนะจ้ะสนใจจ้ะอย่าลืมโทรเข้ามาจ้ะจะเป็นเบอร์โทรแค่จ้ะศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด เก้า เก้า แปดจ้ะรถก็มีหลายคันจ้ะ รถมีหลายคันนะคะจ้ะลูกค้าสามารถเข้ามาได้จ้ะร้านของเฮาจ้ะจะเปิดจันทร์ถึงเสาร์เนาะจ้ะแปดโมงเช้าฮอดห้าโมงแลงเนาะจ้ะจ้ะเดี๋ยวแคทก็ขอสิจบในคลิปนี้จ้ะแล้วก็ฝากเบอร์โทรไว้เนาะจ้ะจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด เก้า เก้า แปด เซลแคทเนาะจ้าสวัสดีค่ะ